เตรียมตัวก่อนพาน้องหมาน้องแมวไปทำหมัน และดูแลหลังทำหมันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอโอจากโรงพยาบาลสัตว์ชัยนาทนะคะ วันนี้เราจะมาดูการเตรียมตัวน้องหมาน้องแมวก่อนการทำหมัน และการดูแลหลังการทำหมันกันค่ะ สำหรับใครที่กำลังเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่ และกำลังตัดสินใจว่าจะพาพวกเขาไปทำหมันดีไหม เดี๋ยววันนี้หมอจะพูดถึงข้อดีของการทำหมันให้ฟังกันค่ะ ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อการลดจำนวนประชากรนะคะ ด้วยการทำหมันเนี่ยเป็นการลดจำนวนประชากรอย่างถาวรเลย และก็ปลอดภัยนะคะ กรณีที่ว่าเราไม่ได้อยากที่จะมีลูกหมาลูกแมวหรือเพาะพันธุ์ขายแล้วนะคะ ก็ควรจะพาน้องหมาน้องแมวไปทำหมันดีกว่าค่ะ ข้อที่สองก็คือการทำหมันเนี่ยจะไปช่วยลดเรื่องของเอ่อความเสี่ยงในการเป็นโรคทางระบบสืบพันธุ์ต่างๆ อย่างเช่น โรคมะเร็งเต้านม โรคมดลูกอักเสบ มะเร็งรังไข่ แล้วก็ในเพศผู้เนี่ยก็สามารถลดภาวะเรื่องของต่อมลูกหมากโต นอกจากนั้นก็ยังลดโรคที่เกิดจากการสืบพันธุ์ผสมพันธุ์ได้ด้วย อย่างเช่นโรคมะเร็งบางชนิดที่ติดพันการผสมพันธุ์นั่นเองค่ะ ข้อดีข้อที่สาม การทำหมันยังช่วยลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์บางอย่าง อย่างเช่นการร้องเหงาของน้องแมวเพศผู้เวลาที่มีการติดสัด หรือว่าการยกขาสเปรย์ฉี่เพื่อแสดงอาณาเขตของน้องหมาเพศผู้ เวลาที่เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีการสร้างอาณาเขตเนาะ ก็จะยกขาฉี่เลอะเทอะไปทั่วนะคะ นอกจากนั้นการทำหมันก็จะไปลดพวกเรื่องของความก้าวร้าว การกัดการต่อสู้ทะเลาะกันด้วย เพราะว่าการทำหมันจะไปตัดฮอร์โมนเพศผู้ ซึ่งมีผลต่อเรื่องพฤติกรรมการแสดงออกพวกนี้ลงไปค่ะ หลังจากตัดสินใจได้แล้วว่าจะพาน้องหมาน้องแมวไปทำหมัน ทีนี้เรามาดูการเตรียมตัวก่อนการทำหมันกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องดูเรื่องของอายุ โดยอายุที่แนะนำในการทำหมัน น้องหมาน้องแมวเพศเมียเนี่ยหมอจะแนะนำอยู่ที่อายุ หก เดือนนะคะ ส่วนน้องหมาน้องแมวเพศผู้จะแนะนำอยู่ที่ เก้า เดือนค่ะ เพราะว่าเป็นอายุที่น้องหมาน้องแมวเนี่ยจะมีอวัยวะสืบพันธุ์ที่สมบูรณ์โตเต็มที่ดีแล้วนะคะ รวมถึงอวัยวะต่างๆของร่างกายก็จะมีการทำงานที่สมบูรณ์ดีแล้วด้วยค่ะ ข้อที่สอง ในเรื่องของตัวสุขภาพนะคะ น้องหมาน้องแมวจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย แล้วก็ควรจะต้องทำวัคซีนครบดีแล้วค่ะ ข้อที่สาม น้องหมาน้องแมวเพศเมียจะต้องไม่ได้อยู่ในภาวะเป็นสัด กำลังมีประจำเดือน หรือโดนผสมพันธุ์ตั้งท้องอยู่ ข้อที่สี่ ก่อนการทำหมัน น้องหมาน้องแมวต้องได้รับการตรวจร่างกาย ตรวจสุขภาพ ตรวจเลือดจากสัตวแพทย์ก่อน เพื่อดูว่ามีความสมบูรณ์แข็งแรงเพียงพอหรือไม่ เพราะว่าบางตัวมองภายนอกอาจจะดูแข็งแรงดี แต่ว่าอาจตรวจพบว่ามีโรคป่วยแฝงภายใน อย่างเช่นภาวะเลือดจาง เกล็ดเลือดต่ำ ซึ่งควรได้รับการรักษาก่อนผ่าตัดทำหมันค่ะ ข้อสุดท้าย ก่อนวันทำหมัน น้องหมาน้องแมวต้องทำการงดน้ำ งดอาหาร โดยจะให้งดอาหารอยู่ที่ แปด ชั่วโมง และแนะนำให้งดน้ำอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เพื่อป้องกันการสำลักหรือว่าอาเจียนในระหว่างการผ่าตัดค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการดูแลน้องหมาน้องแมวหลังการทำหมันกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง หลังการผ่าตัด น้องหมาน้องแมวควรอยู่ในห้องที่อบอุ่นแห้งสบาย โดยเราอาจเพิ่ม warm pad ไฟกก หรือว่ากระเป๋าน้ำร้อนเพื่อช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้ด้วย เนื่องจากหลังผ่าตัดเนี่ยน้องหมาน้องแมวอาจจะมีอุณหภูมิตัวที่เย็นลงนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่น้องยังไม่ฟื้นตัวเนี่ยก็คือห้ามป้อนน้ำหรืออาหารใดๆเลย เพราะว่าอาจจะทำให้น้องสำลักได้ค่ะ ข้อที่สอง น้องหมาน้องแมวควรอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดหรืออยู่ในกรง เพื่อไม่ให้วิ่งเล่นหรือกระโดดแรงๆเป็นอันตรายต่อแผลได้ ข้อที่สาม แผลจะต้องแห้งไม่ให้เปียกน้ำ ข้อที่สี่ ควรป้องกันไม่ให้น้องหมาน้องแมวเลียหรือแทะแผล โดยอาจจะใส่เป็นตัวลำโพงกันเลีย หรือใส่เสื้อผ่าตัดเพื่อป้องกันการเลียแทะแผลค่ะ ข้อที่ห้า ป้อนยาปฏิชีวนะ ยาลดอักเสบตามที่คุณหมอจ่ายให้มา ทำแผลโดยใส่ยาฆ่าเชื้อทุกวันหรืออย่างน้อยวันเว้นวัน และสุดท้ายพาน้องไปตัดไหมตามที่หมอนัดหรืออยู่ที่ประมาณ เจ็ด วันค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะในการดูแล ถ้าอยากให้พวกเขามีสุขภาพดี แนะนำให้พาน้องหมาน้องแมวไปทำหมันกันดีกว่าค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้ว ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ